บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาชวนพี่ๆทำหมูปิ้งสูตรโบราณค่ะ หมูนุ่มๆฉ่ำๆกันเลย อยากมีอาชีพเสริม แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นทำอะไรดี ลองศึกษาเองก็ยังไม่สำเร็จ เสียเวลาลองผิดลองถูก เสียเงินเสียทองทำทิ้งไปซะก็เยอะ อยากมีที่ปรึกษา คอยแนะนำช่วยแก้ปัญหาให้ทำขายได้จริงๆสักที สนใจเรียนติดต่อ Line @nailekcook มาเริ่มต้นกันที่ส่วนผสมก่อนนะคะสำหรับหมักหมู ก็จะเริ่มต้นที่3เกลอเลยนะคะ มีกระเทียมค่ะ พริกไทยขาวป่นแล้วก็รากผักชี เดี๋ยวเราเอา3ตัวนี้นะคะ ไปโขลกรวมกันค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้หมูใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายสีดำแบบไม่ฟอกสีนะคะ แป้งข้าวโพด แล้วก็หัวกะทิค่ะ ถ้าใครใช้เป็นกะทิสดนะคะ จะยิ่งดีใหญ่เลย แต่ถ้าไม่มีหาไม่ได้ ใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกะทิถุงแบบพาสเจอร์ไรซ์ก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะก็จะมีน้ำมันรำข้าวค่ะ เกลือ ผงปรุงรสหมู ซีอิ๊วดำหวาน ซอสหอยนางรม ส่วนนี้เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ส่วนของเนื้อหมูค่ะ วันนี้หมูเลือกใช้เป็นหมูสันนอกนะคะ ก็จะให้ทางร้านหั่นสไลด์มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ มันก็จะมาเป็นชิ้นสำหรับพร้อมใช้แบบนี้เลย เดี๋ยวนี้สะดวกแล้วค่ะ ไม่ต้องมานั่งหั่นเองก็ได้นะคะ เนี่ยมันก็จะมาเป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีมันแข็งด้วยนะคะ มันแข็งอันนี้ก็ให้ทางร้านหั่นมาให้เหมือนกัน หรือถ้าใครจะมาหั่นเองก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ หมูไปโขลกรวมกันมาแล้วนะคะ เราก็จะทำเป็นซอสรอไว้ก่อนค่ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลไม่ฟอกสี แป้งข้าวโพด เกลือ ผงปรุงรสหมู ซีอิ๊วดำหวาน อันนี้เราใส่เพื่อแต่งสีเท่านั้นนะคะ วันนี้เราก็จะไม่สีเข้มมากค่ะ ถ้าใครอยากให้ดำกว่านี้ก็เพิ่มได้ตามชอบค่ะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผสมส่วนตรงนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ เราจะทำเป็นซอสเอาไว้ก่อน ที่สำคัญก็คือตัวน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว แนะนำให้เลือกใช้เป็นแบบนิ่มๆนะคะ มันจะได้ขยำละลายเข้ากันได้ง่าย หรือถ้าใครจะใช้เป็นแบบฝาก็เอาไปทุบหรือว่าเอาไปขูดมาก่อนเนาะ จะได้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ พอเข้ากันดีแล้วค่ะ ตามด้วยหัวกะทิ น้ำมันรำข้าว คนให้เข้ากันเลยนะคะ ให้น้ำมันเขาเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ไม่ให้แยกชั้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสนะคะลงไปหมักในหมูเลยนะคะ ก่อนที่จะหมักนะคะให้ดูข้างก้นนิดนึงนะคะ ถ้าก้นกระมังค่ะ มีน้ำแบบนี้นองอยู่นะคะ ให้เราเทน้ำตรงนี้ทิ้งก่อนนะคะ เดี๋ยวหมูไปรินทิ้งก่อน จากนั้นเราก็เทน้ำซอสอะค่ะ ใส่ลงมาเลย แล้วก็นวดคลุกเคล้าค่ะ ให้หมูของเราอะ ดูดน้ำซอสเข้าไปให้หมดเลย ตัวมันแข็งเนี่ยค่ะ หมูก็จะหมัก พร้อมกันไปเลยนะคะ จะได้มีรสชาติด้วย เราสามารถนวดแบบนี้ได้นะคะ เบาๆได้นะคะ เพื่อให้เขาเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ ตอนนี้น้ำยังเยอะอยู่เลยเห็นไหม เราจะนวดไปจนกระทั่ง ส่วนผสมแห้งอะค่ะ ค่อยๆนวดไปใช้เวลานิดนึง ได้แล้วค่ะ ส่วนผสมน้ำซอสเนี่ยถูกเนื้อหมูดูดไปหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพลาสติกแรปไว้นะคะ นำไปหมักในตู้เย็นค่ะ 5-6 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำมาเสียบแล้วก็เอาไปปิ้งนะคะ แนะนำว่าอาจจะใช้วิธีหมักวันนี้ค่ะ ทำวันนี้เพื่อที่จะขายพรุ่งนี้นะคะ จะได้เข้าเนื้อได้ดีมากขึ้นค่ะ ตอนนี้หมักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ แล้วก็มาเสียบไม้ได้เลย ไม้ที่ใช้วันนี้ค่ะ จะเป็นไม้เสียบหมูปิ้งนะคะ ขนาด 6 นิ้ว วิธีการเสียบนะคะ ก็จะมีวันนี้หมูจะทำ2แบบนะคะ ก็คือแบบแรกค่ะ หมูเนี่ยเข้ามาชิ้นยาวๆเนาะ เราสามารถเสียบแบบนี้ได้เลยนะคะ ค่อยๆด้นนะคะ เหมือน เอาขึ้นเอาลงเนาะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงปลายเนี่ยพยายามอย่าให้เห็นปลายไม้โผล่ออกมาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยสวย เนี่ย ตรงนี้ก็อย่าให้ย่นมากค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเวลาที่เอาไปปิ้งอะค่ะ เขาจะไม่ค่อยสุกนะคะ เพราะว่า มันเป็นรอยย่นอยู่ เราก็ดึงมาให้แบบตึงเล็กน้อย แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้แบบว่ามันแข็งใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเสียบลองเอาไว้ตรงปลายไม้ตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นแบบแรกเนาะ วิธีเสียบอีกแบบนึงค่ะ เราก็จะเอาเนื้อหมูอะค่ะ มาตัดให้ได้ชิ้น ขนาดสวยๆก่อน ถ้าใครจะเสียบหมูแบบนี้นะคะ แนะนำว่าให้ตัดหมูให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการก่อนที่จะหมักเลยนะคะ จะได้เพื่อความสะดวก เสร็จแล้วค่ะ เราก็ทีละอันเลย เราก็มันหมูอะค่ะ ลองไปก่อน อันนี้ก็ลูดมาเลยค่ะ เราก็ดันไม้ขึ้นไปเนาะ กดเนื้อหมูไว้นะคะ แล้วก็ดันไม้ขึ้นไป นี่เขาก็จะมาแบบนี้ เราก็จัดลงมาค่ะ อยากได้มันหมูคั่นอีกทีนึงก็เสียบเลย นี่ก็อีกอันหนึ่งอยู่ด้านบน อันนี้เราก็จะได้หมูปิ้งไม้ประมาณนี้ 2แบบให้เลือกนะคะว่าพี่ๆอยากจะชอบเสียบแบบไหนก็ตามชอบได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาหมูลงไปปิ้งอะค่ะ เราก็ต้องมาจัดก่อนที่จะลงเตาด้วยนะคะ เพื่อให้มันสวยเนาะ เพราะว่าบางทีวางทิ้งไว้อะค่ะ มันก็จะแบบเสียทรงเนาะ แบบนี้มันก็จะไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พรมด้วยหัวกะทิค่ะ กะทิที่ใช้นี่ก็คือเป็นกะทิกล่องนะคะ พอปิ้งไปสักพักหนึ่งค่ะ สังเกตด้านล่างเขาจะเริ่มมีเป็นสีขาวขุ่นนะคะ ก็คือหมูเริ่มสุก เราก็พลิกกลับด้านค่ะ พอกลับแล้วก็พรมกะทิด้วยจ้า หมูของเราจะได้ฉ่ำนะคะ ไม่แห้งค่ะ หมูปิ้งของเราวันนี้สีของหมูจะไม่ดำมากนะคะ เพราะว่าหมูไม่ได้อยากให้เขาแบบสีเข้มมากเกินไปค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบสีที่เข้มมากกว่านี้นะคะ ก็ไปเพิ่มในส่วนของซีอิ๊วดำหวานได้ ปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ เตาสำหรับปิ้งหมูปิ้งอะค่ะ จะเป็นเตาถ่านหรือว่าเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ตรงส่วนที่เขาไม่ไหม้ตรงนี้เดี๋ยวเราเอากรรไกรตัดแต่งได้นะคะ คราวนี้เราก็ดูสีอย่างเดียวแล้วค่ะ โอเค ใช้ได้แล้ว เราก็ขึ้นเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูปิ้งของเรา รับรองถูกอกถูกใจแน่นอนค่ะ แล้วหมูชิมก่อน นี่ฉ่ำๆเลยค่ะ หมูนุ่ม อร่อยมากๆ
ลองทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆ ไว้พบกันในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ